วันนี้ผมก็ได้รับสินค้ามาจากทางร้านนะครับ ก็แกะออกมานะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนไร้สายนะครับ เป็นแบรนด์ของ T N W A สอง นะครับ ตัวนี้นะฮะ ผมก็ทำการแกะกล่องเรียบร้อยครับ ห่อมาอย่างดีครับ ตามราคาเลยครับ กล่องสวยงามมาก แล้วก็มีถุงมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวไมค์นะครับ ตัวหนีบ แล้วก็สายชาร์จนะครับ สายชาร์จเป็นของ Type C นะครับ ก็นี่ครับเป็นตัวไมโครโฟนนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็มาต่อโทรศัพท์นะครับ ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ก็จะมีตัวหนีบมาให้ด้วยนะครับ คือแข็งแรงดีมากเลยครับ สินค้าแต่ละอย่าง อันนี้ก็เป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วผมก็จะทำการเอาแม่เหล็กมาดูดให้ดูครับ แน่นหนามากครับ ตามราคาเลยครับ ดีครับผม แล้วก็จะแกะไอตัวพู่ที่ติดนะครับ แน่นหนาดีนะครับ เนี่ยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่หลุดนะครับ สายชาร์จ Type C ก็เสียบเข้าง่ายดายนะครับผม แล้วอยากบอกว่า กระเป๋าสวยมากเวอร์ดูครับ มันดีมาก ผมก็เอามาเก็บอุปกรณ์เข้ากระเป๋าเรียบร้อยเลยนะครับ กระเป๋าสวยครับ กระเป๋าสวย นี่อ่ะ มันสวยแล้วก็ผ้าเนื้อผ้าดีมากครับ ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ แล้วก็มีใบคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็มีฉลากของทางร้านนะครับ แบรนด์ของทางร้าน สนใจกดสั่งซื้อสินค้าในลิงก์ในตะกร้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ